หนึ่งในแสน พุทธเจ้าตรัสว่าหนึ่งในแสนนะอานนท์ นะ ที่จะมีคนดีพูดจริงทำจริงเพียงหนึ่งคน หนึ่งในแสนนะอานนท์มีคนดีเพียงหนึ่งคน สมัยพุทธกาลนะนี่ เดี๋ยวนี้หนึ่งในล้าน70 ล้านคนในประเทศไทย หนึ่งในล้านมีกี่คนพี่หนาว นั่นน่ะจะแสวงหาที่ไหนล่ะนี่ จะแสวงหาที่ไหนอย่าไปแสวงหาแสวงหาใจดวงนี้ซะ ใจดวงนี้เป็นหนึ่งในแสนหรือไม่ เราจะเป็นหนึ่งในแสนหนึ่งในล้านหรือไม่ ไม่ต้องไปแสวงหาว่านั่นจะเจอคนดีเจออย่างนั้นเจออย่างนี้จะไปแสวงหา นี่แสวงหาใจตัวนี้ ให้เป็น ใจที่ดีเลิศประเสริฐฟ้าหนึ่งในแสนหนึ่งในล้าน มันจึงถูกต้อง การที่อยากจะเห็นคนดีเราก็ต้องดีก่อน ไม่ใช่ว่านู่นไปแอบมองนั่นเขาจะเป็นคนดีไหมรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นคนดี ใช่ไหมล่ะตัวเองก็ยังไม่รู้อยู่ว่าตัวเองเป็นคนดี มีผู้ถามหลวงปู่ว่าเนี่ยเอ้า รู้ยังไงว่าตัวเองเป็นคนดี เข้าข้างตัวเองไหม ไม่ คำว่าดีตัวนี้หลวงปู่หมายถึงว่าดีตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ดีตามความคิดของตัวเอง เราไม่มีตัวนี้ พระพุทธเจ้าสอนยังไงนี่ศีลห้าสมบูรณ์บริบูรณ์หลวงปู่ก็ดีตามศีลห้าแล้วอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์หลวงปู่ดีอย่างนี้ ศีลแปด เป็นอย่างนี้หลวงปู่ก็ดีตามศีลแปดมาก่อนแล้ว ศีล10เป็นอย่างนี้หลวงปู่ก็ดีตามศีล10มาก่อนแล้ว ศีล227ข้อดีอย่างนี้หลวงปู่ก็ดีตามศีล227ข้ออย่างนี้ ความคิดนึกตึกตองเราเป็นกิเลสทั้งหมด ยกหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เอามาไว้ในหัวใจดวงนี้ พระพุทธเจ้าตรัส บัญญัติยังไงเราประพฤติปฏิบัติตามนั้นตามนั้นตามนั้นทำลายความรู้สึกนึกคิดตัวเอง หลวงปู่จึงดีตามนี้ เข้าใจอย่าง เดี๋ยวก็จะว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้เราไม่เข้าไปเข้าข่ายนะ เราไม่ใช่ว่าดีว่าอวดตัวเองว่าเลิศประเสริฐไม่ใช่อย่างนั้น เราดีตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า พอเราครูเราศาสดาเราถ้ายังอยู่นี่ก็จะต้องบอกว่าลูกดี เชื่อพ่อ อยู่ในโอวาทของผู้เป็นพ่อ เราจึงภาคภูมิใจเราไง นั่นเราจึง องอาจกล้าหาญ บรรลือสีหนาทเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้ตามหลักคำสอนของพ่อเราไง นั่น เมื่อศีลวิสุทธิศีลดีอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์บรรลือสีหนาทได้ เมื่อสมาธิที่เรียกว่าวิสุทธิตัวนี้ ก็บรรลือสีหนาทได้ ปัญญาวิสุทธิก็บรรลือสีหนาทได้ คือบริสุทธิ์ตามหลักคำสอนของพระเจ้านะที่พูดนี่ บรรลือสีหนาทได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย